โอเค แล้ววันนี้เราอยู่กับ iPhone 12 Pro Max นี่เราจะมา test เรื่องที่หลายๆ คนน่าจะอยากรู้ที่สุดเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่แล้วเขาปรับเปลี่ยนเรื่องของกล้องอะไรยังไง มีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบกันเลย แล้ววันนี้เราก็อยู่กับน้องแพรวานั่นเองนะครับ ที่จะมาเป็นแบบของเรานะครับให้กับ iPhone 12 Pro Max แบบตัวนี้นะครับผมสีก็เป็นสีทองนะ เหมือนแต่งตัวมาธีมเข้าธีมกับสีทองกับของ iPhone 12 Pro Max มากเลยนะฮะ ซึ่งผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมกดติดตามให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเลย ก่อนที่เรา ไปถ่ายรูปกันเรามาดูของเรื่องของสเปคของกล้อง iPhone 12 ตัวนี้ ยังไงนะครับเขาให้มาอยู่ด้วยกัน 3 กล้องนะ โดยกล้องแรกเนี่ยก็จะเป็นกล้องเลนส์วายใช้ถ่ายกันปกติก็คือแบบเลนส์ปกติที่เราใช้ถ่ายกันนะ ก็จะมีความละเอียดอยู่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนเลนส์ถัดมาก็จะเป็นเลนส์ ultra wide เอาไว้ถ่ายแบบ กว้างๆแบบบางคนที่ชอบเก็บแบบพื้นหลังกว้างๆให้มันดู grand ๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ telephoto ไว้สำหรับซูม เพราะว่าเราอยู่ไกลๆบางทีเราเข้าไปไม่ได้อะไรแบบนี้ตัวนี้ก็จะช่วยเก็บในเรื่องของเลนส์ซูม ซึ่งทั้ง 3 ตัวจะอยู่ที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับผม ซึ่งสเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาไปถ่ายรูปกันเลย เดี๋ยวเราหามุมกันสักแป๊บหนึ่งว่าจะดูยังไงให้
ให้นางแบบสวย
นะให้นางแบบสวยออกมาที่สุดนะกล้องของ iPhone 12 Pro Max ตัวนี้นะครับ มาครับยืนตรงนี้ก่อนเลยครับโพสสวยๆหนึ่งรูปเห็นแบบ ฉากขึ้นไปท้องฟ้าด้วยครับ
อุ๊ย อันนี้สวย
อันนี้ดูนี่สวยเนาะ ทำไม เอ๊ะบางมุมโอเคตรงนั้นแหละครับ
โอเค
เรื่อยแล้วกันนะครับ หนึ่งสอง โอเค เมื่อกี้เราถ่ายรูปไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปถ่ายวิดีโอกันบ้าง ไปทดสอบวิดีโอกันบ้างว่าตัว iPhone 12 ตัวนี้นะครับ ทั้งตระกูลเลยเนี่ยเขาเพิ่มเทคโนโลยีที่ เกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอคือ Dolby Vision ครั้งแรกของสมาร์ทโฟนด้วยที่จะทำให้การถ่ายวิดีโอนะครับมีแสงสีเนี่ยได้คมชัดก็สวยสดมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายวิดีโอดูแล้วกันว่าพอถ่ายแบบ Dolby แล้วเนี่ยกับแพรวาแล้วเนี่ยจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองถ่ายกันเลยครับ
หันมานิดนึงครับ
โอเค
หันมานิดนึงครับ
และอีกหนึ่งความเก่งของ iPhone 12 ทั้งตระกูลเนี่ยในรอบนี้ก็คือจะเก่งในเรื่องของ Night Mode ถ่ายกลางคืนได้เก่งมากยิ่งขึ้น เพราะว่ารุ่นเดิมๆเนี่ยจริงๆแล้วมันถ่ายได้แค่ตัวของเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ tele ในการถ่ายแค่กลางคืนนะ แต่รอบนี้ของ iPhone 12 ทั้ง 12 เฉยๆเนี่ย 12 Pro 12 Pro Max เนี่ยจะสามารถถ่ายกลางคืนได้ทุกเลนส์แถมกล้องหน้าเนี่ยก็สามารถถ่ายกลางคืนได้ด้วยในที่แสงน้อยๆเนี่ยก็จะถ่ายแสงออกมาได้ดีขึ้น ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนที่รู้สึกว่าแสงจะน้อยลงแล้วนะครับ ไปลองดูว่าโหมดกลางคืนใน iPhone 12 Pro Max ตัวนี้เนี่ยถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความสว่างหรือว่ามีความสีสันเป็นยังไงกับตัวของ iPhone 12 Pro Max ตัวนี้นะครับไป วันนี้ก็ดูโซนมืดๆลงนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ดูเป็นโซนแสงแดดแสงแดดตรงนี้ก็อยู่ในอาคารละ มันก็จะมืดๆหน่อย เอา ตรงนี้ไหม อันนี้ก็จะมีแบบพอมีแสงนิดนึง แต่ก็ยัง ถือว่าแสงน้อยลงแล้วล่ะนะครับ 1 2 โอเค สวยครับ เดี๋ยวลอง ultra wide ดูนะว่าจะเก็บอะไรได้ยังไง แล้วก็แสงมันจะขนาดไหนนะครับ ลองเลนส์ tele นิดนึง โอเค จะประมาณหน้าขานิดนึงนะครับ 1 2 โอเค สวยครับ โอเค คือตรงนี้นะครับสามารถแบบว่าถ่ายที่เราเป็น แบบ portrait ได้แล้วถ้าในที่แสงน้อยเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัว รูปพระจันทร์ตรงนี้นะครับมันจะทำให้การถ่าย portrait ในที่แสงน้อยๆเนี่ยมีความสว่างมากยิ่งขึ้น โอเคครับ1 2เนี่ยไหมมันจะเป็นแบบว่าค่อยๆสว่างออกมามันเหมือนการเปิดรูรับแสงให้กว้างขึ้นนิดนึงเนี่ย อันนี้จะเป็นการถ่าย portrait ในโหมดที่แสงน้อยเนี่ยได้ดีขึ้นนั่นเองในตัวของ iPhone 12 Pro Max ตัวนี้นะครับหันมาดูที่กล้องนิดนึงครับ1 2จะมีความ
อืมชัด
ชัดขึ้นนิดนึงอันนี้ไม่แบบ ไงดีล่ะ detail มันต่างกันนิดนึงเนาะในส่วนของกล้องหน้าของ iPhone 12 Pro Max รอบนี้นะครับจริงๆแล้วความละเอียดก็คือ 12 ล้านพิกเซลเหมือนกันแต่รอบนี้มันจะเก่งในเรื่องของการถ่ายโหมดกลางคืนได้ด้วยในแบบการถ่ายเซลฟี่เวลาเราไปเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยที่แสงน้อยๆอย่างเงี้ยอยากเซลฟี่เข้ามาแล้วกล้องหน้ามันก็สามารถมี night mode แล้วถ่ายให้เห็นบรรยากาศต่างๆได้นะครับผมเดี๋ยวจะลองให้แพรว่าลองเซลฟี่ดูนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นแสงปกติหรือว่าแสงน้อยของกล้องหน้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม รับไปเลยครับ
ได้ค่ะ กล้องสด
กล้องสดกล้องสด
สวยอ่ะ
เฮ้ย และนอกจาก 3 เลนส์หลักที่ให้มาก็คือเลนส์ wide เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ tele เนี่ยตัวของ iPhone ตระกูล iPhone 12 Pro เนี่ยเขาจะให้สิ่งที่พิเศษขึ้นมามากกว่าตัวรุ่นของ iPhone 12 ก็คือตัว LiDAR Scanner เล็กๆ ตรงนี้ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นการเอาไว้สแกนต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถถ่าย portrait ในที่แสงน้อยได้ด้วย แบบว่าถ่ายออกมาหน้าชัดหลังเบลอที่แสงน้อยก็จะดีขึ้นนะเดี๋ยวเราไปลองถ่ายกันว่าในที่แสงน้อยเนี่ยถ่ายโหมด portrait จะดีไหมนะครับไป โอเค วันนี้เราก็อยู่กันมาทั้งวันกับการถ่ายรูปของ iPhone 12 Pro Max ตัวนี้นะครับผมก็น่าจะถ่ายกันมาครบๆให้เพื่อนๆได้เห็นว่าในแต่ละโหมดเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับตัวของ iPhone 12 Pro Max ตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนางแบบสุดสวยของเราน้องแพรวานั่นเองนะครับผมก็ฝากวาร์ปอะไรไหมฮะ
IG นะคะกรสิริ _สิริเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
กรสิริ _ สิริเป็นภาษาอังกฤษนะครับใคร ชอบนะฮะก็สามารถไปตามไปกดไลค์กด Follow กันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะเห็นผลลัพธ์จากกล้องของ iPhone 12 ในหลากหลายโหมดนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปเลยนะครับเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่กำลังเล็งตัว iPhone 12 Pro Max ตัวนี้อยู่นะจะได้เห็นผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะครับผมและก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe ฝากกด Subscribe นิดนึงนะครับกับช่องอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอซ์แล้วก็น้องแพรวาต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ย โอ้โห